สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำยำทะเลนะครับ นี่ครับ มีปลาหมึกมีกุ้งมีหอยแครงนะครับ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ยำไม่ใช่ยำ ไม่ใช่ยำ เราทำน้ำจิ้มราดเลยนะครับ นี่ นี่สำหรับตรงนี้นะครับ น้ำจิ้มราดเลยเนี่ย อืม ราดไปเลย โอ้โห น้ำจิ้มราดไปเลย ช่ำๆครับ น้ำจิ้มราดไปเลยครับ มิซูชิมดิ ชิมดิ มิซู เนี่ยผัก ผักจิก ผักอะไรนะครับ เข้ากัน อืมนี่
อืม
ผักจิก ผักจิก
กรอบครับ
เดี๋ยวเราช้อนอันเดียวกันนี่แหละเนาะ
ครับ
อันนี้ปลาหมึก ลองปลาหมึกกับ นี่ อืม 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 ผักเยอะๆไปเลย น้ำซัว น้ำหอยซัว
นี่ครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อืม หอย
นะครับ
เดี๋ยว มิซูก็ เดี๋ยวผมกุ้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะกินเอง มิซู คงจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ อืม นี่ กุ้ง อืม มันไปแช่ตู้เย็นนะครับ ให้มันแข็ง อืม เขือเทศ อืม ตามด้วยยอดหอม
อร่อยนะครับ อร่อย
อืม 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 ดูลองปลาหมึกดู ปลาหมึก ปลาหมึก ยกเขาดูสวยๆ ใหญ่ๆเน้นๆ น้ำซดน้ำหน่อย อืม ยกให้เขาดู โอ้โห ตัวใหญ่
นี่ครับ
อืม ผักอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นผักอะไร ผมเพิ่งกินครั้งแรก ซื้อมาในตลาด
ผักสลัดครับ
อืม อืม เข้ากัน เหมือนพริกม้าเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเขา รู้ว่าผักเป็นผักอะไรครับ อืม เราลอง ขอปลาหมึกอีกสักตัวแล้วกัน อืม อืม อร่อยมาลองเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 เอา อันนี้ก็อร่อยครับนี่ มะเขือเทศ อืม อืม ลองดูอันนี้ หอยหอย อืม อร่อยครับ อร่อยครับ
ครับ
อ่ะ ดู ยังไง หอยแครง อืม นี่ผักผักแถวบ้านผมก็เรียกผักจิกนะไม่ใช่กระโดนนะคนละอย่างกับกระโดนนะครับ ผักจิกผักจิก มีรสชาติฝาดๆอืม ผักผัก อืม เนาะ กุ้งกุ้งกุ้ง อืม
อร่อยครับ
อืม ยอดเลย มาเป็นตัวสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ลองทำดูได้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกุ้งปลาหมึกเนาะตรงนี้ไม่ได้ยำนะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลยครับ
หอยแครง ครับ
ก็อร่อยนะต้องเผ็ดๆจี๊ดจ๊าดหน่อย อืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ